Kijk, kip, hier.
เอาไก่ลูกเอาไก่อ้าว
Goed zo.
เก่งมากเลยบิเดีย Goed zo schat
Heb je een filmpje?
เอ้า
Kijk eens.
นี่ปอกหมอนก็มีค่ะ บิเดีย สวัสดีค่ะ โอ้ย บิเดีย สวัสดีค่ะป้าป้า สวัสดีค่ะ
Daar zit hij. Daar hebben we de kap.
Waar gaan jullie naartoe? ฮะ
IJsje. Kom maar ijsje halen.
สวัสดีคุณลุงคุณป้าก่อนค่ะ โอ้ยไปเดินไปค่ะมา
Hardlopen.
สวัสดีค่ะ
IJsje.
วันนี้วันสวัสดี โอ้ย ไปลูกเดินไปก่อนนกมาแล้ว
De vogel.
<laughs> สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันเสาร์จ้ะโรเบิร์ตเขาจะพาบิเดียไปกินไอศครีมค่ะในเมืองจ้ะ
Zelf lopen?
พาน้องบิเดียเดินไปในเมืองค่ะจะถึงหรือเปล่าไม่รู้วันนี้จะได้อุ้มหรือเปล่า ป๊าป๊าปักเสือ <laughs> โรเบิร์ตต้องวิ่งตามแล้วค่ะ ไป
Kom, kom, kom.
จะถึงไหมในเมืองนี่เดินไปก็ประมาณ 10-15 นาทีค่ะ
Oh.
แต่ว่ากิ๊บไม่รู้ว่าไปกับบิเดียนี่จะกี่นาทีจ้ะ บิเดียเขาก็แวะดูทุกอย่างค่ะ
Bamboe.
อันนั้นต้นอะไรอันนี้ต้นอะไรอยู่นั่นเลยค่ะ <laughs> โอ้ยไป มาขั้น อ่ะไป
Kom maar.
<laughs> โอ้ย
Zelf lopen.
จะถึงง่ายไหมในเมืองนี่ฮะ ถึงสถานีรถไฟแล้วจ้ะ
Kijken hier.
ใช้เวลาก็นานมากค่ะ <laughs> 20 นาทีแล้วจ้ะบิเดียก็เล่นเนาะ
Dan oversteken, hè?
เล่นอยู่ที่สวนค่ะสวนสาธารณะ นี่ ค่ะ
Met de lift? Ja.
จักรยานเยอะไหมไหนให้คุณลุงคุณป้าดูเดี๋ยวฟิชสิจักรยาน heel veel เอ๊ะ นี่ค่ะจักรยานเยอะมากจากที่สถานีรถไฟค่ะ เนเธอร์แลนด์ก็เป็นประเทศที่เฉลี่ยแล้วใช้จักรยานเยอะที่สุดในโลกค่ะ นี่จะเต็มไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวกี้พาไปดูจ้ะ ทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้ง จักรยานจ้ะ นี่เยอะมากค่ะ นี่ก็เป็นสถานีรถไฟของเมืองเรียววาเดนแหละค่ะ ไปเดินไปบิเดีย จะไปลงบันไดหรือว่าจะไปในลิฟต์ เอ้าจะไปขึ้นลิฟต์เหรอลูก เอ้าบิเดียอยากจะไปขึ้นลิฟต์จ้ะ อะ ทำไมไม่เดินลงไปสกัด
Knopje.
โอ้ยขี้เกียจแล้วบิเดียไม่เดินลูก
Knopje drukken. Ja.
กด
Deur open.
ไป
Gaan we naar binnen.
เข้าไป เอา
Oh, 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 dat is alarm.
<laughs> จะไปกดระฆังยังไงลูก
Die, die.
กดเลข0
Die is mooi, die gele. Weet je, die. Die.
กด ดูมาป่ะป่ะ
Die.
บิเดียทำ
Die.
Goed zo เออ
Nee, ja.
ไปกดอีกแล้ว
Ja, goed.
โอ้ Spannend เอาพอแล้วพอแล้ว
Ik denk straks, dat is alarm, hè?
เอออย่าไปกดระฆังเน่ป้าป้าสิ
Wat zie je?
นี่ดุน
Kom, kom,
โอ้อย่าไปกดระฆังลูก
kom.
ไปเดินไป เดี๋ยวจะไปขึ้นอีกแล้ว ไปเดินไป Even lopen เดินข้ามไปทางม้าลายลูกเดินไป
Now I bought blueberries on the market. Oh, nice. So yogurt with I always put chia in. Yeah, that's really healthy. Yeah.
ไปแล้วจ้ะทีนี้ ไม่ถึงร้านไอศครีมหรอกค่ะ <laughs> นี่ก็เป็นรูปปั้นของเมืองเลียววาเดนจ้ะ บิเดียอยากจะมาเล่นค่ะ นี่ ยิบถ่ายให้ดูใกล้ๆจ้ะ เมื่อประมาณ4 ปีที่แล้วค่ะ เขามีงานไอ วัฒนธรรมโลกจ้ะเขาก็มาจัดในเมืองเลียววาเดนค่ะ เขาก็เลย ทางเมืองเลียววาเดนก็เลย ให้เขามานี่แหละค่ะทำรูปปั้นจ้ะ นี่กิฟก็ไม่รู้ว่าหมายถึงอะไรค่ะ ผู้หญิงกับผู้ชายจ้ะ โอ้ยบิเดียฮัลโหล
Wat is dat?
<laughs> บิเดีย
Hey.
waar is บิเดีย
Vind je het grappig?
เออชอบใหญ่เลยทีนี้ไม่ได้กินหรอกไอศครีม
Dat vind ik leuk.
บิเดีย waar ben je บิเดียอยู่ไหนนอ โอ้ย โอ้ อันนี้ควันเหรอลูกควันอะไร
Wat is dat?
นี่ควันอะไรบิเดีย ไปไหนแล้ว We gaan ijscream eten. <laughs> บิเดียนึกว่าพระจ้ะไหว้พระด้วยค่ะ <laughs> สาธุ สาธุ เพื่อนน่ะอาสาธุแล้วเร็วสาธุ
Kan ook hier rijden.
บิเดีย
Kan ook hier rijden. Hè? Daar, joh.
ฮะ
Je kan ook hier rijden.
โอ้ ป๊าป๊าอยากกินขนมปังแล้วบิเดีย โอ้บิเดียป๊าป๊าอยากกินขนมปังแล้ว
Kinderfeestje.
เออ ไป
Hier, de kinderen.
โรเบิร์ตอยากกินขนมปังจ้ะที่นี่ เอา
Ja,
โอ้
heel veel.
เด็กมาจากไหนเยอะแยะเลย บิเดียเพื่อนเต็มเลยทีนี้ โอ้โห โอ้เขามีงานอะไรปาร์ตี้เด็กๆจ้ะ ใส่ หมวกใส่เค้กกัน บิเดีย เพื่อนเต็มเลยลูก <laughs> บิเดีย ไม่สนใจใคร
Er zit een beetje water in, hè?
เลย เออ เด็กๆชอบมากจ้ะเอ้ยเอ้ยนี่ drinken Niet drinken, schat. Dus kan niet drinken, hè? เล่นละ โอ้ นี่ <laughs> เฮ้ย โอ้ ปาไปกินขนมปังโอ้ sorry โอ ไปกินขนมปังปะ ร้านซับเวย์จ้ะก็อยู่ใกล้ๆนี่เลยค่ะ อยู่ใกล้ๆกับไอ้ รูปปั้นนี่เลยค่ะ เดี๋ยวให้โรเบิร์ตกับบิเดียก็ไปสั่งจ้ะ ดูก่อน โอ้นี่เป็นภายในร้านนะคะ อ่ะเลือกเลยบิ เดีย
Welke wil je?
บิเดียจะเอาอะไรคะชี้เลย อ่ะจิ้มไปเลยค่ะ เอาครับแซนด์วิชเล็กอะ
Ja, lekker.
โอ้ อ่ะเลือกไปเลยเร็วๆ
Super of the day.
บิเดีย ลงมาลงมา ผมข้ามา
Ik zie hem niet meer staan hoor.
เออจะจ่ายเงินแล้วเหรอบีเดียโอ้ยอย่าเพิ่งจ่ายหรอก โอ้ ไหนดูสิ Even kijken โอ้อันใหญ่มากเลย Groot. Wat hebben ze binnen? Even kijken. นี่ครับแซนด์วิชจ้ะ
Kip,
โอ
bacon, ham,
้
tomaat, sla, beetje mayonaise.
เบคอนใหญ่มากเลยจ้ะ อ่ะ
Wil jij ook hapje?
อ้ำอ้ำอ้ำบีเดียอ้ำ
Hapje? Wil je een hapje?
Klein stukje kan ook.
Stukje kip. Oh, stukje kip.
Ja.
Zie je die? Pak die maar.
Brood ook kan ook papa brood ook lekker zacht hè. ขนมปังก็นิ่มจ้ะนี่
Mmm. Kijk.
กินกับป๊าป๊าเลยค่ะ Lekker. Eet maar hoor jullie. กินเลยจ้ะกินไม่หิวแล้วค่ะ
Mm.
Heb je papier papa? อ่ะเอาไป โอ้ยบีเดียชอบใหญ่เลยนะ Vindt ze lekker. บีเดีย
Hapje?
กินเลยอ้าว อร่อยไหมบอกคุณลุงคุณป้าสิฮะซับเวย์บ้านบีเดียอร่อยไหม หรือว่าประเทศไทยอร่อยกว่า
Ja. Kijk, kip, hier.
เอาไก่ลูกเอาไก่อ้าว โอ้
Goed zo.
เก่งมากเลยบีเดีย Goed zo schat. กินเสร็จแล้วไปกินไอศครีมนะ Na deze kan ook ijs eten, ja?
Mhm.
Ja. กินเลยค่ะ วันนี้วันหยุดจากวันเสาร์โรเบิร์ตก็อยากจะพาน้องบีเดียมากินไอศครีมแล้วก็นี่แหละค่ะเขาก็ชอบมากินซับเวย์จ้ะกินขนมปัง
Oh. <laughs> Salade, lekker.
อันนั้นสลัดเลยบีเดียกินไปเลย
Is toch groot, hè? Zeg maar, papa.
Lekker
Nieuw hapje pakken. Hm?
ให้ป๊าป๊ากินเลยป๊าป๊ากันเอส
Media? Hapje?
โอ้บิเดียเห็นของกินไม่ได้จะตาโตเลยนะ
Goed zo.
บิเดียตาโตเลยนะ
Goed kauwen. Hm? Oh, kip.
Goed zo. อ่าม
Hm?
Komkommer โอ้บิเดีย heb komkommer en tomaten มีแตงกวาแล้วก็ไอ้มะเขือเทศด้วยลูก เอาไหม Komkommer อ่ำ
Hapje. Mm.
Samen eten lekker. กินกับป๊าป๊าอร่อยเลย ยูรีเป็นฝรั่งนะ สองคนนี้เป็นฝรั่งนะ กิฟไม่ใช่ฝรั่งจ้ะ <laughs> กิฟกินเป็นแต่ข้าวเหนียวกับส้มตำ <laughs> เอาไป
Kip.
ดูเขากินแล้วบิเดีย กินของตัวเองนี่
Media. Media kip. Kijk eens.
เอาไก่ไหมลูกไก่ เห็นไหมนกนั่น ไปแล้ว <laughs> ไล่นกแล้วจ้ะ พากันกินขนมปังอิ่มแล้วก็จะไปพาน้องบิเดียไปซื้อไอศครีมก่อนค่ะ นี่แหละค่ะบรรยากาศจ้ะ นี่แหละค่ะน้ำ บรรยากาศดีค่ะวันนี้เงียบค่ะ วันเสาร์จ้ะ เอาไปไป โอ้ยรถบัสไปแล้ว ไปซื้อไอศครีมค่ะ คนเต็มเลย ไปไหนละ ไปเข้าแถว ไปเข้าแถว นี่แหละจ้ะร้านนี้เดี๋ยวโรเบิร์ตจะไปซื้อให้บิเดียจ้ะ ไปลูกไป
Heb je een filmpje?
เอา
Kijk eens. Ja, dat valt smelt al. Zie.
อยากจะเล่นไอ้นี่จ้ะบิเดีย อ้ำลูกอ้ำ ตรงโน้นเขามีโชว์เพลงอะไรไม่รู้ค่ะ คนดูเต็มเลยจ้ะ เอ้าบิเดียก็อยากจะเล่นรถ กินไอศครีมก่อนลูก Goed zo. Lekker? อู้ <laughs> อร่อยไหมคะ ป๊าป๊ากินด้วย Lekker?
Mm.
Goed zo. อันละ75 เซนต์ค่ะเนี่ย อันละกี่บาท 20 บาทหรือเปล่าคะ 20-30 บาท โอ้ย เอฟกระนุย
Kom.
Jouw mond.
<laughs>
Jongens,
ใส่วิวนาเดี๋ยวเอาตัว อ้าว เออเขาเอาอันนี้ต้องใส่กี่บาทนี่
Lydia. IJs.
Hoeveel moeten wij betalen บิเดีย
Lydia.
อันนี้ใส่เท่าไหร่ โอ้1 ยูโร2 ยูโร 1 ยูโร 2 ยูโร schat มีเหรียญหรือเปล่านี่ ต้องไปแลกเหรียญแล้วจ้ะไม่มีเหรียญค่ะ มาม่าไม่มีเหรียญหรอบิเดีย อ่ะใส่เลย
1, 2.
เออบิเดียอ่ะ rijden
Start.
อู้
Oh.
มาม่าปักบิเดียวะ
Hier, pak het stuur.
บิเดียตกใจ
Oh.
ฮัลโหลบิเดีย อู้ autootje
Deze pak het stuur.
เออ สนุกไหมบิเดีย บิเดียตกใจจ้ะ เอาขับสิลูกขับ
Pak het stuur maar vast.
ขับเลยขับเลย เอาขับไม่เป็นไรมาม่าจับอยู่ เอาป๊าป๊าปัก บิเดียว
En wat is dat? De rode? Of wat? Ah jongen, ik heb wel beter.
Ja, goed zo.
Geen paniek.
Ja, กิบกลัวบิเดียตกใจ บิเดียรถอะไรนน บิเดียรถมาแล้ว บิเดียใกล้ขึ้น โอ้ เดี๋ยวกิ๊บพาเดินไปดูตรงโน้นจ้ะเขามีโชว์อะไรไม่รู้ค่ะ เห็นมีคนร้องเพลงเต็มเลยจ้ะ ผู้สูงอายุเต็มเลยค่ะ พากันร้องเพลง จะพากันกลับบ้านแล้วจ้ะ เดินมาที่ครั่นค่ะ เขามีตลาดจ้ะโรเบิร์ตบอก ตลาดประจำปีค่ะ
Hoor je de trein? Zie je de trein?
เขาปิดถนนเลยจ้ะกิ๊บก็ ไม่รู้ค่ะ
De trein komt zo.
วิเดียวิเดียดูรถไฟก่อนลูกด้า รถไฟจะมาแล้ว รถไฟลูก รถไฟ de trein Even kijken นี่วิเดียอยากดูรถไฟจ้ะโน่นโน่นโน่นรถไฟมา เห็นไหม
Zie je?
ไปแล้วรถไฟไปแล้ว นี่ค่ะบรรยากาศจ้ะ ตลาดค่ะ โอ้เขาปิดถนนขายเลยจ้ะ ค่ะ คนก็เอาของเสื้อผ้ามือสองมาขายจ้ะ เสื้อผ้า ของใช้ค่ะ น้องบิเดียก็ง่วงนอนแล้วจ้ะ งอแงแล้วค่ะ เดี๋ยวติ๊บก็จะพากลับไปนอนแล้วค่ะ นี่จ้ะ หนังสือก็มีค่ะ หนังสือมือสองจ้ะ เสื้อผ้าค่ะ อันนี้อะไรไม่รู้จ้ะ โอ้ มีในรถด้วยค่ะ
Dat weet ik niet.
โอ้ขายของยันไปยันโน่นเลยบิเดีย ยาวไปยันโน่นเลยจ้ะ สุดตรงโน้นเลยล่ะค่ะ
Ja, Gelano, weet ik niet. We zijn nog verder, waar ben jij nog
มีแต่เสื้อผ้ามือสองค่ะ ส่วนมาก ของใช้มือสองจ้ะ รองเท้า ไปละ บิเดียเดินกลับบ้านเองแล้วล่ะจ้ะ <laughs> ไปแล้ววิ่งไปแล้ว พวกนี่ค่ะ ของค่ะ โอ้ไส้กรอกก็มีค่ะ ของกินก็มีค่ะ นี่จ้ะ ของผัก อันนี้ปลอกหมอนก็มีค่ะ บิเดียกลับกลับ เสร็จแล้วลูก บิเดียไม่ยอมกลับจ้ะ เขาเดินนี่ค่ะ เดินแบบโชว์เสื้อของร้านชูบีค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ตักโกจ้ะ แล้วก็มีร้านเยนเซินตรงโน้นจ้ะ นี่ค่ะบรรยากาศจ้ะบิเดียก็อยากจะเดินกับเขาค่ะ ฮะ บิเดียกลับบ้าน ไปละ ไม่ถึงบ้านเราจะใกล้จะถึงแล้วแต่ไม่ถึง ไปเดินไป <laughs> มีเล่นฟุตบอลด้วยค่ะเล่นอะไรนี่ บิเดีย ไปไหนอีก อยากได้นี่อีกแล้วจ้ะเดี๋ยวกิ๊บก็จะพาน้องบิเดียกลับบ้านแล้วค่ะ นี่แหละค่ะเนาะบรรยากาศตลาดอยู่แถวบ้านจ้ะนี่ค่ะขายเสื้อผงเสื้อผ้ากันค่ะเต็มเลย ตอนนี้ก็บ่าย 3-4 โมงแล้วจ้ะ
Is dit die
ไปมาคาหน้าเฮาส์บิเดียบ๊ายบายคุณลุงคุณป้าก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะหนูไปนอนก่อนค่ะฮะโอ้อยากได้ตุ๊กตาแล้วจ้ะทีนี้ ป๊าป๊าเอฟเอ็นบ๊ายบายใช่ค่ะ บ๊ายบายค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ <laughs> กลับบ้านก่อนค่ะ